เดี๋ยวปลาซิวนะสิมกไว้เมื่อพาคนทางบ้าน เดี๋ยวปลาคอนี่ปลาคอพอเอาปลาซิวมาใส่มกก่อนคนนี้
ผักเน้นๆ จะเกลือเป็นนัวละ น้ำมัน
ช้อนอานะนี่ ขออยู่สองตัว โอเคอยู่
อืม ปลาคอเขาก็เสริม
มันข้าวต้มตัวนึงนี่
อืม
มาข้าวต้มตัวนึงก็ได้อัน
ข้าวต้ม เสริมแล้ว
ปลาได้ไก่ ทักทายสบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุคนที่เข้ามาติดตามชมช่องบ่คอง ตอนนี้ก็ค่ำๆจักหน่อยทุกคนได้พักจักหน่อยแล้วก็เดี๋ยวบ่คองก็ ตอนนี้ก็พักกำลังพาสะพอนไปหาเสื้อมองได้ป่ะนี่เด้ ไปหาเลาะเสื้อแต่พอๆไปกันทุกคนได้ ชื่อหรือมาหรือบ่มาก็มีจักอยู่นี่ก็เลย แต่ถ้าบ่คองไปหาเลาะเจ็บมันมีจะมีป่านะก็ได้น้ำแบบมันไม่มีว่าง แต่ก็ ต้องเสื้อนะเสื้อเบิ้ง เพื่อมาเพื่อได้ทุกคนได้ หารุ่นน้ำเดียว อ้าย โอ้ จัดการเชื่อมองปลาซิวก่อนเลยทุกคนเลย เกิดวันนี้ถ้าเกิดตัวนี้ ไปบุกมันเยอะมาก
ปิ้ง
ได้มันมีพรขึ้นอยู่บนนั้นนะ ตอนนี้เราก็มาแต่หาเสื้อมองนะทุกคนเลย เสื้อมีมัดเสื้อมองก็ยังอยู่หลังนึงแบบมันมีบ่อนเป็นแต่เสื้อทุกคนเสื้อขวางบาเสื้อพอได้หนาวมื้อเช้า <laughs> แล้วลองมื้อเช้าเนี่ยหนาวล้าๆแน่นอนมื้อเช้านี่ทุกคนเลย กินแรงนะก็ต้องอาศัยปิ้งปลามื้อเช้านี่แหละทุกคนเลย มันมีหยังนะมื้อแรงนี่เอาไป เดี๋ยวปิ้งปลาก็อ้อปลาอ้อปลาน้อยเหลือน้อยเดียวนึงพอได้จำทุกคนเลย กับเฮา มองเฮามื้ออื่นถ้าลุ้นน้ำเดียวทุกคน สิมานหรือบ่
กินข้าวแลงบ่
กินข้าวแรงนะทุกคน
ข้าวแลงข้าวเทงเนาะ
กินข้าวแรงทั้งข้าวแรงทั้งข้าวเทงยุ่มเดียวนี่เฮารุ่นเฮาไม่กินข้าวเทงกินข้าวสองคาบอืม ไม่กินเฮาก็ ปลามื้อเช้านี่เลย ปิ้งปลามื้อเช้านี่กับทอดปลาเช้านี่ ปลามีมีไส้กี้อันปิ้งน้ำมันทุกคนนะ มันสวดเลย
บ่ได้ขมบ่
อืม ครับ เฮ้ยครับแก้วนี่
น้ำไหลปกปรกนะ อืม
อืม อืม อื ตอนนี้ก็ นึ่งข้าวสุกแล้วทุกคน ไปเราก็ไปลุยยามมองเลยบัดนี้ไปเริ่มเดียวทุกคนสิมานหรือบ่ ขอให้มันมานทุกคนเด้
บอก KHONG ยามมองปลาซิวก่อนเดี๋ยวพี่น้องหลังแรก
หลายคือหลายก็เมื่อวานนะมองไปซิ่งกัน
บ่
อืม พันมองค่อยมันเวลามากินนะ มาแล้วมันกิ้วมองก็เป็นนั้น พื้นไม่ได้ จักเหลือมันไหลกินมัน
ปลาซิว ได้อยู่บ่ ถ้วยหนึ่ง
มองซิวมานก็เมื่อวานมองว่าซิว
อืม อืมปลาซิวใหญ่เนาะ
ก็ซิวยืดเลย โอเคอยู่ได้อยู่วางถ้วยหนึ่งหลุด สองโต อื้อสามโต ก็ น้ำไม่บ่เลยสุดยอดนะ
หนาวบ่
แต่เขาลงมาตั้งพิษนะแบบเย็นแบบ แต่เขาแช่แรกรู้สึกว่า
สองโต สามโตอะ
แน่นอน
เออสามโตเนี่ยสิ
เฮ้ยปลาคอสองโต
อืม
คือปลาคอได้
อันนี้ก็ปลา
ปลาคอกระต้มนะแต่มันทันเงี้ย
ปลากดตัวหนึ่ง นะ
เออปลาคอกระต้มสามโต เชื่อปลากด
ปลาขอบบ่
ปลาคอก็เลย
คิดว่าปลากด
คอกระต้ม โตซ้ำดำพายละ
คิดว่าปลากด
ปลานั่นที่ชื่อเลยเนาะ ชื่อแต่ปลาคอเลย
อืม
อืมแต่ปลาคอสามโต อะไรนะ
ขอ
ถือว่าโอเคอยู่นะได้ปลาคอสามตัวกัน บรุบ
รุ่นต่อเฮากะ
ได้ได้ชมห่อนึงหลายห่ออยู่แล้วนี่ขอ ชม
อากาศเย็นขนาด ว้ายน้ำก็เย็น
แต่พอไปลงน้ำมันที่จะลงน้ำก็ต้องได้ลงนะ
หนาว
น้ำมันเย็นกระโจดจนน้ำ
ย่านปีนก็ปานนั้นเลย
นี่
เห็นไหมว่าแม่นปลาเขาเห็นคือว่าปลา
โอ้ยก็เห็นแต่เบอร์ไม้
นั่นเด้สองโตสามโตนะ
ที่แต่เบอร์ไม้ใบหญ้า
นั่นเด้ปลาเด่นนะ
ป่าว่าคอบ่
เออ ปลาเฮ้ย
มันชื่อก็มีแต่ปลาคอนะคือเอง
เบิ่งบ่ เบิ่งคือปลา ไปไหมบ่อือ
เนาะ รู้
เสือเบ็ดป้อมนั่นก็ถือเนาะ
โอ้ยก็
ลางที่สามได้ไง คือจะโตนะ
แล้วปลาคอตัวหนึ่งแล้วก็ปลาดุกตัวหนึ่ง
สองโต
มีสองตัวหลังที่สองนี่นะ มองไปยื้อครับหลังที่สองได้พอตัวนึงปุ๊บนึงแล้วนะทุกคนเลย
เป็นนั่นเลยลางนี้
หลังนี่จะยันลุกอยู่หลังชื่อยักษ์เห็นชื่อยักษ์โต
อืม
หลังอันชื่ออยู่หลังคน เด็กปลาคอสองเด็กปลาคอสองตัวหลังเสริมตัวหนึ่งแล้วก็ ปลาเล็กไก่สองตัว
อืม
แต่หลังนี่เธอเห็นแต่ปลาเสริมตัวเดียวหลังนี่
พอตัวดี หนาวบ่
โหนี่
สามทบบ่เฉยๆนะ
เออ
อืม บ่เขาเห็นทบนี่นะถือตัวนึง
เบิ่งราคานะ
ยัง เดี๋ยวค่อยไปเบิ่งผ่านนั้นถ้า
เออไปตองนี่ เยอะ
ไม่ต้องหลาย ล้างนี่เพิ่นได้สี่ตัว ปลาเสริมสามอันนี้ปลาคอบ่
โอ้มีขออีก เรือต้องกล้วยมาเนาะ
เอาใบนั่นก็ได้เหอะ
อืม
ใบอันนั้นดี ที่เขาเฮ็ดนะ เพิ่นหนาว <laughs> ขนาด ลงแต่อันนั้นเลย
ปลาซิวมาพันมากินปลาซิวนี่ ใครแน่แต่นี่แดดออกละ
สี่ตัวแล้วนะ
<laughs> เย็ดแน่
อันนี้มีแดดเลยหืม
หลังนี่นั่นได้สี่ตัวนี่แล้วได้สี่ตัวนี่บ่ เดี๋ยวเดี๋ยวไปซื้อสามตัวหลังขอตัวหนึง
ปลาคอสำคัญ
แต่ว่าใช้นี่เยอะยังไม่ได้
น้อยๆ ปลาคอเขาก็เสริม เสริมสามตัว
เอาล่าประมาณนี้ <coughs> ลางละตัวสองตัวก็เอาแล้วกันนะ รอบนี้นะถือว่า ดีกว่าอัน <laughs> ลงทางละลาอยู่
นี่ก็เรือสองหลังพี่น้องเลย เช็ด
เอ้ยลงมาแห้งกระดอก โอ้ย
ลมแห้ง ขนาดแดดออกเลยนะ บ่คองกับยามมองแล้วเรียบร้อยพี่น้อง มานอยู่บ่
มันข้าวต้มตัวนึงนี่
อืม
มันข้าวต้มตัวนึงก็ได้อัน
ข้าวต้ม
ปลาได้ไก่สองตัวนึง
เสริมว่า อะไรไก่
อืม
อืม ตัวเยอะเติบไว้เนาะตรงแขน
อืม
แขนเล็กน้อย
สมแหนเจ้าเลยนะนี่ปลาข้าวต้มอืม แต่ว่ารอบนี้นะ
คือแต่ปลาคอกับปลานั่นเนาะ
ปลาคอกับปลาเสื่อมทุกคนเลย โอ้ยเดี๋ยวพิงแดดก็จะไม่แดดออกแล้ว มองไม่ครับหมุนตัว จักพี่ปลาคอมันไล่กินปลาในมองนะหมุนมาเลยมอง โอ้ยหนาวหนาว โดยเฉพาะนั้นเก็บเอาใบตองทุกคนนะเฮ็ดชมปลาคอเข้าได้แบบนี้นะ อืมใบตอง
กระเทียมเขาเอามา
แต่แถวนี้จักแถวเลยนะทุกคน ผู้จักตอบในเด้อ แถวละแบบ เป็นแปลนมันแปลนดีนะแถวเฮ็ดคือบ้านคนนี่ละ เป็นป่ามีชอด
เฮ็ดคือเซ่เนาะ
อืม เป็นคล้ายกับซี่เป็นห้วยน้อย บ่มีว่างแถวนี้นะ เฉพาะนี่เก็บเอาใบตองมัน คือสิมาเฮ็ดส้มปลาทุกคนเด้อ ใช่จากห้อง ตอนนี้ก็มาฮอตบอลแล้วทุกคนเด้ มาเอาปลาเอาแต่มองก่อนมาเบิ่งว่ามันสิได้หลายจังได๋ทุกคนปลาเฮา ใส่อัน ได้แต่บัวไม้หลายแล้วแหละนี่สิ คิดมาก่อน อ่า บ่เลยมื้อนี้มานปลาคอยเด้อคนเอ้ย ปลาคอนั่น ได้อยู่วัง หกเจ็ดโตทุกคนเลย ประมาณได้ ประมาณนั้นแหละทุกคนเลย เสียจากโตว่าปลาคอเฮาหลังนี่นะสามโตหลังแรกนะ
ปลาซิวก็เฮ็ดส้มเฮ้ย
ปลาซิว
เฮ็ดส้มปลาซิวใส่กระปุกนะ
ส้มปลาซิวว่ะ
เวลาบ่มีแนวกินนะจำแจ่ว
โคตรทีละหลังเลย หลังแรกก่อน
เฮ็ดส้มหมดโลดปลานะเฮ็ดเป็นโตแน่แล้วก็ปลาคอนี่ซับเอา
ปลาคอกับปลาคอเชื่อมให้ส้มเดียวเลยเนาะ
ส้มเดียวเลย
ปลาคอกับกับปลาปลาเสื่อมนะให้ส้มเดียวเลย
พักอ่ะ
จะได้ปะ
ปลาซิวเนี่ยก็เฮ็ดเป็นโตโลด ใส่กระปุก
เกียร์โคตรยากเลยปลาคอนี่ มันพัน มันกินปลาอยู่ม่วงค่อยในท้องตึงนี่มันดี โอ้โห
ได้บ่สี่ห้าโตปลาคอ
โอ้ หกเก้าหกเจ็ดตัวก็ขนาดทุกคน พอก็ต้มเยอะอีกตัวหนึ่ง พอข้าวต้มตัวนั้นนะ ง่ายอยู่ อืม มันคนตายกัน มันตายอยู่ตัวนี้นะ หางมันก็คือเลยกินคาดมาแล้ว อืมสามตัวแล้วมันจะ หลังไม่สามตัวเลย
มีแต่ปลาคอทั้งหมดเนาะ
อืม ยอมมัน มองไงล่ะคุณนะ ยอมมองเวทนี่ ซ้อมโยบิยาโลดนี่โอ้ชนะโลด มันบ่ไม้เฮาแฮงกระเต็ก มันที่เนื้อเฮานี่มองนะ เป็นพึกมันที่เนื้อจะเฮาแล้วก็ อดยะพร้อม แต่ว่ามันติด ติดใช่ไหมปลาได้โอ้ปลามี มองติดขนาด มันที่เนื้อก็ติด อืม คือว่า มีตารางนะคนนะใครแน่ แต่ปลาคอตัวหนึ่งหลางนี่ ปลาเสื่อมสามตัวตัวโจธรรมดานี่ ปลาให้กัน ปลาชีถ้าเราอ้ออยู่ก็ได้อ้อคนเดียวช้าแล้วนึง ปลาคอเยอะครับมีสองตัวมีปลาคอข้าวต้มกับปลาคอนะ คออานะเยอะ ปลาคอเยอะสองตัว โอเคอยู่ ปลาข้าวต้มตัวนี้ จัดปลาข้าวต้มไปสองตัวเลย มีสองตัวอะไรเยอะกว่าหมู่ แต่ว่าปลาคอก็มีหลายตัวอยู่แต่ว่าน้อยลงมาหน่อยนึง มาทุกคน มาสรุปปลามองเฮามาดิ เดี๋ยวเรามาแยกเบิ่งว่าอัน เราสิได้ปลาคอจักโตทุกคน เพราะเราสิแยกปลาคอเฮ็ดส้ม หนึ่งโต สอง สาม สี่ ห้า หก โอ้เกินคาดได้ เจ็ด แปด มันปลาคอแปดโต ปลาเสริม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ได้ปลาเสริมห้าโตปลาดุกตัวหนึ่งคนนะ มันก็เป็น เป็นปลาจาดกับปลาไหลไก่เฮา ถือว่าโอเคอยู่ร่มๆเดียวทุกคนนะ โอเคอยู่เพราะว่าเฮายาวก็ ลงทางแน่ทุกคนเลย แล้วก็อยู่ห้วยเฮาบ่จักบ่อนอยู่บ่ได้ตั้งใจมาอยู่เนาะ ได้ที่นี่ถือว่าโอเค ปลา ถือว่าโอเคนะทุกคนเลย เดี๋ยวนี้เฮาสิปลานี่เฮาสิปิ้งปิ้งอันนี้ เดี๋ยวปลาซิวนี่เฮาสิมกไว้มือพาคนทางบ้าน เดี๋ยวปลาคอนี่ ปลาคอแปดโตนี่เฮาสิอันเฮ็ดส้ม แต่ปลากระต้มมาตัวนึง นี่ก็ยังเติบแต่ปลากระต้มมาตัวนึง เฮ็ดส้มอันนี้อันนี้เฮ็ดส้มก็เดียวกันเลย ส้มปลาเสริม แต่ปลาดุกนี่น่าจะเฮาน่าจะมกเข้ากับปลาซิวปลาดุกนี่ เอาเฮ็ดส้มมาเลยพวกนี้ แต่ว่าสิเป็นหรือบ่ทุกคนนี่ยังทันได้เคยลองนะ ส้มปลาเสริม น่าจะได้อยู่คือเดียวทุกคนนะ สะพอนก็ กำลังจัดการ เฮ็ดไม้ปิ้ง เบือตองเพิ่นเฮ็ดส้มเพิ่นเตรียมมาแล้วแล้วจักต่ออีเรียบร้อยจี <laughs> จักต่อท่าแล้ว อ่ะเดี๋ยวของจัดการ อย่างแรกก็ต้องมกปลาซิวกับปิ้งปลานี่ไว้ก่อนทุกคนเลยเดี๋ยวมันเน่าปลาซิวนะมันเน่าไวมันเปื่อยไว จัดการปิ้งปลาก่อนเนาะเลย สำหรับมือไว้อันผ้าของทางบ้าน โอ้แซ่บมือเด้ มันเป็นว่า มันจะได้ใส่ได้หรือมัน มันก็บ่ได้เลยสักก้อนมัน
เจ้าฮักก่อนเถอะเจ้าจัง ไม่ลืมตัดให้เจ้า
ไม้พี่น้อง แต่ปลาแบบนี้นะ มีหมานะว่าบีมี่แถวนั้นบีจะมีปลานั่นเนี่ยปลาไหลไก่ปลาจาด บอกปลาคอทื่อปลาคอกับปลาปลาเชื่อม ทื่อดี คอกับปลาเชื่อม รอบหน้ายันยันยันได้ไปอยู่อันแกงน้ำเต้าคือเก่าอยู่ มันจะเน่าแล้วตัวนี้กัน เรามีรีบปิ้งเน่า เน่าไว ปลาน้อยมันปลาใหญ่ปลาใหญ่สิ ปลาได้เฮิงเด้อ โอ้ยมีปิ้งกัน <laughs> มันมีอย่ามาแข่งกันดอกมันไม่ได้มีนะ อืม ไว้แต่รอบรอบนี้เรามีได้เรามีมีเรามีได้ปลากว่าตาแห้ง รอบนี้เรามีมานเด้ ก็ปิ้งแล้ว โอ้สโป๊ะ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  สโป๊ะแล้ว เตาะตัวนี้ โอ้จักเตาะดูจักเตาะจัง เอาปลาซิวมาใส่หมกก่อนพุ่นเนี่ย มกเลยไปได้บ่เนาะ ขมบ่
จักเลย
ขมขี้มันเนาะ
อาจจะคมขี้
แต่ไม่น่าได้วาง ได้หลายก็เมื่อวานน่ะปลาซิวน้อยเฮานี่ เมื่อวานนี่ได้อันเกือบเต็มถ้วยน้อยนี่ ผมมากินแล้วก็ปิ้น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 ว่าจะปลาเย็น ปลาเย็นมาไล่กิน กินปลามองด้วย ปิ้นมองกิ้วคักกิ้วแน่อยู่ แล้วถ้วยหนึ่งเลยเนาะปลาซิวนี่
อืม
แต่ว่าทางหลุมบ่น่าเชื่อพวกนั้น เป็นหมู่เป็นหมู่อยู่ ปลาซิวนะ ใช่ครับ
ใส่ขี้ยามันขม
มาจัดการซอยบัวพักเสื้อมกปลาเฮาทุกคนเด้ เมื่อวานเฮาออกแซ่บขนาดออกสุดยอดเลย เนื้อสิมก มกกับมือพระกันบ้านเลยก็ กินแน่ ปิ้งปลาเฮาใหม่ๆเลยเฮ้ยตอนนี้ ปลากับปิ้งปลาคือไฟลุกทันทีอยู่
อืม ค่ะ
มาปรุงมันทุกคน เกลือ ผงนัว นี่ก็เป็นโฮจิเคอร์ก็มาคิด เทลงไป
ผักแน่นๆ เกือบเกือบไปนัวละ
เชื่อแล้ว มันก็แซ่บเนาะ
อืม
อืม มาจัดการห่อเลยฮะมัน แบ่งกันเลย แบ่งให้สองมก
วันได้สาม
ฮะ
ได้สามพู อย่ามันมีซุปก็เสียหลายเด้อ
ชุบ มันต้องสุกนะครับ มันต้องสุกนะครับคุณ อืม
น้ำมันก็เชื่อแล้วใช่ไหม
อืม พักยังมัดเดี๋ยวพัก อืม สิรอดบ่หืม
เพราะว่าเฮ็ดสามบ่เชื่อข้อย บ่ได้
แน่ใจ
อืม
นี่ได้เสยนี่ อืม มันต้องได้ระดับคอย บ่มีหยังบ่ได้นี่ นี่นะ อืมลม เริ่มบ่รอดเลย <laughs> มันต้องได้สามมกอะไรอ้าต้องมีได้คุณไว้ไม่ได้ ได้แบ่งเฮ็ดสามมกทุกคนเลย สองมกบ่รอด
พอแล้วใบตองน้อย จะเบิ่งแม่
เลือดนำทีเลย อืมอืม อืม มาจากการมกก็ได้คนได้หักไว้เนี่ย สามมก เป็นอะไรแล้วคนนี้ มันก็ต้องสุก ยัดพื้นเฮา อืม นี่ ไปสิบ่สุก ปลาก็ปิ้งอย่างนี้เลย โอ้ย เอาได้ปะ เนาะ มันก็ต้องสุกแหละ มกปลาไว้นี่สักสองสามชั่วโมง ไปใช้บ่สุกเนาะทุกคน จุไผเฮา อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวค่อยฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อทุกคนเด้อ เอฟ ซี เขาเลิกไปทักเลิกอยู่สิเลิกก็ฝากติดตามหน่อยเด้อฝากเป็นกำลังใจให้บ่KHONGแน่ทุกคน บ๊ายบายไปเจอกันคลิปหน้าทุกคน